แพลตินัมในสายงานคุณณัฐยาลีปิรัตน์ มาพร้อมกับคำคมที่ว่า อย่ายอมแพ้กับเป้าหมาย โอ้ย
สวัสดีครับ ก็แนะนำตัวนะครับ ชื่อฟรังนะครับ อยู่วิศวะไฟฟ้ามหิดลชั้นปีที่ 4 นะครับ ก็ขอขอบคุณ upline ผู้เปิดโอกาสนะครับพี่อ้อมครับ แล้วก็แพลทินัมในสายงาน พี่เอิร์ธพี่อ้อมครับ ก็ก่อนอื่นเลยทุกคนอาจจะเห็นว่าผมเดินแปลกๆเนาะ ก็อันนี้แชร์ก่อนก็คือเหมือนไปหารายชื่อครับ พอไปหารายชื่อเนี่ยเราก็ไปเล่นกีฬาตามปกติเล่นบาส แล้วปรากฏลงมาเท้าพลิก แล้ว เจ็บสิครับ <laughs> อ๋อเผ็ดไหม น่าจะคนละพริกกัน แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็รู้ว่าเรามีเคสต่อ แต่ว่าเคสยกเลิกครับ แล้ว คำในหัวของคำในหัวก็นึกขึ้นมาได้ครับ ที่พี่ไบร์ทเขาบอกว่าตอนที่ เคสเรายกเลิกอ่ะ เราเลือกที่จะไปเล่นไปเที่ยวเล่น หรือว่าเลือกที่จะหาเคสต่อ หลังจากนั้นน่ะผมก็เลยไปซื้อน้ำแข็งที่เซเว่นน่ะมานั่งประคบแล้วก็ หารายชื่อ ก็ได้มาอีก 5 รายชื่อนะครับ แล้วก็มีน้องพาไปส่งห้องพยาบาลอีก 4 รายชื่อครับ แต่ว่าวิธีนี้ก็ไม่แนะนำทุกคนนะฮะ ดูแลตัวเองดีกว่าเนาะ ส่วนเรื่องที่จะฝากวันนี้นะครับ ก็คือ ตามที่เขียนเลยครับ อย่ายอมแพ้กับเป้าหมายตัวเอง คือผมตื่นเต้นมากเลยอะตอนที่มี Q&A Pearl อะ ที่พี่ไบร์ทแชร์ว่าเราอย่ายอมแพ้กับเป้าหมายอะ เราคู่ควรกับคำว่าต้องได้เท่านั้นไหม ไม่ได้ไม่ได้อะ แล้วพอผมคิดได้อย่างเนี้ย คือพอเราฟังแล้วเราตื่นเต้นมากเลย ผมก็คิดกับตัวเองว่าคือเราอะเป็นคนที่ไม่ชอบการแข่งขันนะ แต่ถ้าต้องแข่งขันยังไงก็จะไม่แพ้ ตอนที่จะเล่นบาสอย่างเงี้ยครับ แต้มห่างกันเท่าไหร่ผมก็จะบอกตัวเองเสมอว่ากูต้องชนะ แล้ว พอเราคิดอย่างนั้นได้อะเราก็นึกอีกทีแต่ทำไมในแอมเวย์ที่เขาบอกว่า มันต้องแข่งขันกับตัวเองอะทำไมเรายอมแพ้ทุกครั้งเลยอะ ตอนที่ ตอนต้นเดือนเราตั้งเป้าอีกแบบนึง ตอนกลางเดือนเราเปลี่ยนเป้าหมายซะแล้ว เราเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงเป้าหมายแทนที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะเราทำอย่างนั้นทำไม ผมฟัง พี่ไบรท์เนาะแล้วตื่นเต้นมาก ผมก็เลยทักไปหาพี่เอิร์ธบอกว่ายอมรับตัวเองแล้วครับ ถูกแล้วทักไปหา upline ถูกแล้วครับ ก็ตื่นเต้นมากทักไปหาพี่เอิร์ธเนาะว่าแบบผมยอมแล้วครับ ผมอยากสำเร็จ ผม จะไม่ยอมแพ้กับเป้าหมาย พี่เอิร์ธบอกว่า มีอะไรที่จะทำแตกต่างจากเดือนที่ผ่านมาไหม ผมบอกว่า ผมจะไม่ยอมแพ้ในเป้าหมายครับ ผมจะตั้งใจหาเคสมากขึ้น ผมจะทำเคสมากขึ้น ผมจะจริงจัง เขียนไปเยอะมากครับ หลังจากนั้นไม่นานพี่เอิร์ธโทรมาบอกว่า เออ ฟัง มึงก็เป็นผู้นำแล้วนะ กูพูดตรงๆเลยแล้วกัน เอาคนที่ใกล้ตัวมึงที่สุดเนี่ย พี่ไบร์ทอะ ปีบัญชีนี้ปีบัญชีหน้ามึงอยากเป็นอะไร ผมก็บอกว่าอยากเป็น Emerald ครับพี่ ผมว่าศักยภาพคนอย่างผมมาทำได้ พี่เอิร์ธบอกว่า มึงว่าพี่ไบร์ทอะเขายอมแพ้ในเป้าหมายไหม มึงว่าพี่ไบร์ทอะเขา ไม่ตั้งใจไหม มึงว่าพี่ไบร์ทอะเขา เปลี่ยนแปลงเป้าหมายตัวเองไหมล่ะ ไม่ครับพี่ ไม่เลย เขายังเป็นไม่ได้เลย แล้วทำไมมึงถึงจะเป็นได้อะ ตรงๆ คือแต่ว่าพอเราได้ฟังอย่างเงี้ย เรารู้เลยว่าที่เราทำมาตลอดมันยังไม่พออะ ถ้าเราไม่ตั้งใจเต็มที่อะในปีบัญชีที่เหลืออยู่เนี้ย เราไม่มีทางทันได้เลยอะ แล้วผมก็คิดกับตัวเองตลอด แต่ว่า สิ่งหนึ่งอะที่เราได้ รู้อะ ไม่รู้นะว่าแบบทุกคนมีอะไรในใจไหม แต่ ถ้าแบบทุกคนแบบอ่ะเป็น feel แบบไม่กล้าคุยกับ upline เลยอะ upline เขาจะจี้ปมนี้เราไหมอะ ถ้าทุกคนยอมรับกับ upline นะ คุณจะไม่มี feel นี้เลย คุณจะเป็น feel แบบว่า upline ครับ ช่วยผมหน่อย ผมอยากสำเร็จอะผมต้องทำอะไรบ้าง แล้วถ้าคุณเป็นอย่างนี้นะ คุณจะไม่กลัวกับการคุยกับ upline เลยอะ คุณจะกล้าลุยอะ อย่างตอนผมไปทำเคสอะผมก็นึกเสมอเลยว่า เออว่ะ upline เขาเชื่อในตัวเราอะ แล้วถ้าเรายอมแพ้ตอนเนี้ย เรากำลังขัดขวางความเชื่อของ upline ไหมอะ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ประกาศเป้าหมายครับ เดือนนี้นะครับก็จะหาเพิ่มอีก 4 frontline เพื่อเป็น 10 frontline ครับ แล้วก็เดือนนี้นะครับจะเป็น 75,000 PPV คิดว่าผมทำได้ไม่ได้ บอดี้คี